สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับก็อยู่กับ ThamesSpot นะครับ และเราก็ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า โอ้โห เป็นคาเฟ่ที่ คุณดู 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 แล้วตอนนี้กำลังมาเติมเรื่อยๆนะ นี่ ข้างล่างก็เพิ่งมาเติมนะ โอ้โห แบบสุดยอดอะเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ เรามาดูกันที่คันแรกดีกว่าครับ gt3 นี่ หน้าเป็น gt3 ล้อ center lock เบรกเซรามิก แต่ว่าไม่ใช่ gt3 ธรรมดาครับ ตัวนี้เป็น gt3 touring นี่ ข้างหลังจะเรียบๆ ข้างหลังเรียบๆ นี่ gt3 touring นะครับ คันนี้ โคตรสวยอ่ะ ดูดิ นี่เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับสำหรับ gt3 touring นะ ดูสีตรงนี้นะครับ แสงสะท้อนไปหน่อยนะ แต่มันคือสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ Straight Road Never Made for Real Driver นะครับ นี่ โอ้โห สวยมาก gt3 Touring เกียร์ manual อยู่แล้ว โอ้โห นี่ครับเบาะ นี่คือเบาะ หัวหมอนปั๊ม แล้วข้างหลังก็โล่งๆนะครับ นี่ประมาณนี้เลย มา เราไปดูคันต่อไปดีกว่านี่ โอ้โหดูโป่งดิ ข้างหลังใหญ่มาก รถเล็กนิดเดียวนะ แต่ว่าข้างหลังใหญ่มาก ดูดิ มีรูด้วย มีรูตรงนี้นะ หูดูเส้นสายดิ ข้างหลังสวยมาก มีสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ ดูนี่ข้างหลังนะครับ ของเจ้า RWB นะครับ ทะเบียน 993 นะ นี่ พาชม ข้างในนะมีนี่ สีฟ้าๆด้วย เสียดายนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะ เบาะเลคาโลนะครับ แล้วก็ นี่ พวงมาลัยโมโม่ ข้างในสีฟ้านะ สวยมากอะ ผมชอบสีฟ้าอยู่แล้วนะ ดู นี่ดูทรงมันนะ อ่ะ มา เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปดีกว่า เรามาดูทางด้าน นี่ อันนี้ GT3 เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ GT3 แบบตะโกนเลยนะ มีของแต่ง manthey นะครับ นี่ โอ้โห กล้องตาไม่ดีเลยไม่ยอมโฟกัสนะครับ วิงหลังคาร์บอนไฟเบอร์นะ โอ้โห ดูดิ ผมเคยเห็นแล้วนะ ครั้งหนึ่งที่ตอนมอเตอร์โชว์นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของจริงนะครับ คนขับจริงๆเลยนะ โอ้ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เลย วันนี้กล้องค่อนข้างดื้อนะ อ่ะ แต่ว่าเราก็พามาดูนะครับ ดูดิ สวยอะ เนี่ย มีที่ลากด้วย มีที่ลากด้วยนะ เส้นสายก็เป็นเส้นสายของ GT3 เลยนะ อันนี้ฟิล์มดำนะครับ มองไม่เห็นข้างในนะ นี่ ล้อก็คล้ายๆกันนะครับ เป็นล้อ GT3 นะครับ เบรกเหลือง รถเหลือง ภายในเหลือง ฟูเหลืองเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ สวยอ่ะ สวยนะ นี่ ทุกอย่างเต็ม ชัดเจน ดู พร้อมซิ่ง พร้อมซิ่ง พร้อมซิ่งเลย นี่ สวยๆอ่ะ นะ คันนี้คู่กันก็คือแบบ สวยจบลงตัวนะครับ สวยจบลงตัว อ่ะ เรามาดูคันนี้ดีกว่า นี่ ของพี่เต้นนะครับ นี่ คันนี้ ทุกคนน่าจะผ่านหูผ่านตา แล้วก็ได้ดูเจาะลึกรายละเอียดมาแล้วนะ Porsche Classic ผมก็ไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าไม่ค่อยจะรู้เยอะนะ Porsche รุ่นย่อยค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าใครที่อยากดูรีวิวเต็มนะครับ ในช่องพี่เขามีแน่นอนนะ เพราะว่าพี่เขาเป็นเจ้าของนะครับ นี่ใครอยากดูละเอียดสามารถดูได้เลย ผมก็พาชมนะครับ ความสวยงามนะ นี่ คันเล็กน่ารักมากเลยนะ Porsche สมัยก่อนนะครับ เล็กๆน่ารักหมดเลยนะครับ นี่ล้อ นี่ครับ อุ้ย มาเพิ่มแล้วนะครับ นี่ มากันเรื่อยๆนะ ค่อยๆมาเติมนะครับ ในห้องกระจกนะครับ มี GT3 RS อยู่นะ นี่นะครับ นี่ สวยๆเรามาดูอันนี้ดีกว่า Carrera S นะครับ นี่ ล้อนะครับ สไตล์คลาสสิก นี่ พร้อมกับเบรกนะ ไอ้ยา เกียร์ manual หรือเปล่า ข้างใน อู้ manual แน่นอนครับ ระดับนี้แต่ว่า แสงสะท้อนมองไม่เห็นนะ เสียดายอยู่นะ นี่ Carrera S มาดูกันต่อดีกว่าครับสำหรับคันนี้นะ Carrera นะ สีอะไรเหมือนกันผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็คลาสสิกนะครับ เกียร์ manual อยู่แล้ว ภายในใส ใสกิ้งอยู่แล้วนะ ใสกิ้งอยู่แล้วนะ ฟิล์มใสกิ้ง นี่ อ่ะ อันนี้ก็เป็น 991 นะครับ เป็นโฉม 991 นะ เป็น 911R ด้วยนะ ถือว่าเฟี้ยวสุดเลย โคตรเฟี้ยวอ่ะ อันนี้ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ อันนี้มาเห็นครั้งแรกนะ นี่คือล้อมันนะครับ ล้อมัน เดี๋ยวพยายามกดเป็น 1 นะ จะได้สัดส่วนไม่เพี้ยนนะ นี่ล้อมันก็คล้ายๆตัว GT3 RS นะ แล้วก็นี่มี ลายคาด Porsche นะครับ เบาะข้างในนี่ นะ เกียร์ manual โอ้ my god นี่ล้อมันนะ Pilot Sport 4S นะครับ 911R นะ ชัดเจน สวยอ่ะนะ มีลายคาดด้วยนะครับ 911R นี่ ก็คือข้างหลังนะ อ่ะ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกนะ เป็นน้องเขียวนะครับ อ่ะจะพามาดูหน่อยละกัน นี่คือเบาะนะครับ นะ โหยใสกิ้ง อันเนี้ย ข้างในใสกิ้งของจริง ใสแบบ ใสมากอ่ะ โหดูล้อโอ้โห เป็นผมด้วยนี่โบกมือทักทายนะครับ ล้อแบบ กระจกเลย ต้องเรียกว่ากระจกเลย โคตร โคตรสะท้อนนะครับ สะท้อนแบบกระจก 100% เลยนะ อ่ะ ขอมาดูข้างในหน่อยละกัน อันนี้นะครับ 912 นะ 912 อันนี้ผมไม่ค่อยเซียนเหมือนกันนะ 912 แต่ว่า เท่อะ ล้ออย่างเฟี้ยวเลยนะคันนี้นะอ่ะซูมเอาให้ดูกันสักนิดหน่อยนะ นี่ อ่ะ มาดู modern หน่อยละกัน modern ผมก็พอรู้อยู่นะนี่คือ GT3 RS นะครับ โอ้โหดู ลงดูล้อ GT3 RS นะครับโอ้โห วิ่งใหญ่มหาศาลอยู่แล้วนะวิ่งใหญ่มาก วิ่งใหญ่มาก GT3 RS โอ้ยอลังการนะครับขอไม่เข้าไปเยอะแล้วกันนะ ขออยู่ประมาณนี้นะโอ้โหเป็นไง สวยเฟี้ยวนะสวยเฟี้ยวนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าครับ ฝั่งนี้นะครับเขาก็มีกองมาถ่ายทำอยู่นะครับ อ่ะ แล้วก็มี Porsche นะครับใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับสำหรับ มาคานนะก็ คนมุงเต็มไปหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่า เล็กน่ารักอีกแล้วนะครับ Porsche 993 นะ อ่ะ ถามว่าผมรู้ได้ยังไงครับ อ่านป้ายเอาครับเพราะว่าผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อุ้ย อันนี้ขับขวานะเมื่อกี้เห็นขับซ้ายมีอยู่คันหนึ่งก็คือ ทางด้านของพวกคลาสสิกเลยอะแบบคลาสสิกแบบจ๋าๆเลยนะ แล้วก็มีชุดแต่งตีโป่ง RWB นะครับจะเป็นขับซ้ายนะ ที่เหลือก็เป็นขับขวานะครับ นี่ เฟี้ยว Carrera S นะครับ นี่ เด็กน่ารัก แล้วก็มีมาคาน 4S อยู่ตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อดีกว่าสำหรับ เปิดเหม่งนะ สำหรับเปิดเหม่งนะ นี่ อันนี้ 997 แล้วนะ 997 ก็คือค่อนข้าง modern ขึ้นมาแล้วนะอันนี้แต่ว่า ล้อนี่เขาเรียกว่าล้ออะไรล้อ Heritage ป่ะหูยเบรกโตมากเต็มล้อ เบรกคาร์บอนเซรามิกนะครับแล้วก็ นี่ หมอนปั๊มตาโลโก้ Porsche นะข้างหลังนะ นั่งได้นะครับน่าจะสัก เด็กสัก8 ขวบนะครับยังพอนั่งได้อยู่เกินจากนั้นผมว่าน่าจะลำบากแล้วนะครับแล้วก็นี่ คือภายในนะ แล้วก็มีเกียร์นะครับอ่ะนี่ คือมีโทรศัพท์ด้วย โทรศัพท์แบรนด์ Porsche นะครับนี่แล้วก็มีเข็มนาฬิกานะตัวนี้ก็ เป็นเปิดเหม่งนะครับเปิดเหม่ง สำหรับ Carrera 4S คันนี้นะครับนี่ไฟชัดเจนนะไฟ 997 นะ อ่ะ เราไปดู modern อีกคันหนึ่งดีกว่า modern คันนี้ที่เพิ่งผ่านเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของ อันเนี้ยตระกูล GT3 นะใช่ป่ะ GT3 เป็นตัว GT3 ใหม่แล้วป่ะที่เป็น 991.2 หรือเปล่า ผิดถูกยังไงนะครับ สามารถแนะนำผมได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่เซียนนะครับ ก็ ชอบถ่ายรถไปเรื่อยนะ สวยสวยๆก็ถ่ายนะครับ นี่ อ่ะ ซูมเฮาให้ดูกันหน่อยสักหน่อยดีกว่า นี่ก็คือล้อนะครับ ฟึบ หูยนี่ล้อเปลี่ยนมานะ เป็นล้อ BBS นะครับกับเบรกคาร์บอนเซรามิกนะครับจานเบรกคาร์บอนเซรามิกเบรกสีเหลืองนะ เบาะ ซิ่งเต็มที่เลยนะ โอ้โหนี่แล้วก็มี roll bar ข้างหลังนะครับ สีขาวนะครับ เกียร์ ไอชา ทุกคนมี taste หมดนะครับ เป็นเกียร์ manual หมดนะ คืออย่างเฟี้ยวอ่ะ เกียร์ manual คือเฟี้ยวจัดนะ คือแบบ ผมก็ยังขับเกียร์ manual ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ นี่ สวยจัด สวยจัดนะ เป็นไง สำหรับ รุ่นอะไรอ่ะ น่าจะเป็น GT3 ไหม ผมคิดว่ามันเป็น GT3 นะ เป็นเกียร์ manual นะครับ แล้วก็มี Taycan นะ นี่ Taycan Cross Turismo ใช่ไหม Cross Turismo นะครับ นี่ มีแก้มตรงนี้นะ สีดำๆนะครับ แล้วก็ชัดเจนนะครับว่า ถึงแม้จะแรงนะครับ แต่ว่าก็สามารถขนของไปเที่ยวกับครอบครัวได้นะครับ แบชเทอร์โบนะ อันนี้ไฟยังเปิดทิ้งไว้อยู่เลยนะ ไม่ใช่ทะเบียนไทยนะสำหรับคันนี้นะ นี่ ข้างในก็มีแก้ว Porsche อยู่ข้างในด้วย โคตรน่าจัด โคตรน่าโดน มา นี่นะครับก็คือ Porsche Taycan Turbo Cross Turismo ไม่รู้จะเรียงถูกหรือเปล่า แต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละนะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งคันดีกว่าที่บอกเลยว่า ค่อนข้างสวยมากนะ ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ดู โอ้ย ล้ออันนี้ผมคิดว่า ก็ตามยุคตามสมัยมันนะ สมัยนั้นน่าจะโคตรฮิตเลย เบาะนะครับ Recaro นะ โอ้ แล้วก็ พวงมาลัย Porsche นะครับ โอ้โห ข้างหลังคือ โล้น น่าจะ lightweight นะครับ lightweight สุดๆเลยนะ อ่ะ ดูกันดีกว่านะ นี่ ไอ้ชา เนี่ย รถมันแคบมากเลยอะ มันแบบ แคบมากเลยนะ จะชอบนะ ผมชอบนะ ผมชอบเล็กๆนะครับ ยิ่งขับในเมืองนะ บอกเลยว่า รถแบบนี้นะครับ ค่อนข้างตอบโจทย์นะ โอ้โห มีรถมาเพิ่มนะครับ ค่อนข้างสวยเฟี้ยวเลยนะ 280 SEL นะครับ เฟี้ยวจัด สวยจัดนะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่า สำหรับคันต่อไปนะครับก็ เป็นน้อง Porsche นะครับ สีเหลืองโอ้โหมากัน ตึมนะ มากันตึมแล้ว คันนี้นะครับ เป็นทาก้านะครับ เปิดเหม่งๆได้นะ นี่สีเหลืองนะ ชัดเจนนะครับ นี่ ว้าว เฟี้ยวจัดนะเฟี้ยวจัดนะ ทาก้านะครับ อ่ะ รถก็ มาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เรามาดูคันต่อไปดีกว่า นี่ Carrera นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือตัวอะไรนะอู้ นี่ครับภายในของมัน จ้า นี่ข้างหลังอันนี้รู้สึกกว้างกว่าเมื่อกี้นะดู ยังพอมีพื้นที่คงพื้นที่ขวานะ มากันเรื่อยๆนะมากันเรื่อยๆนี่ก็คือล้อ นี่ อ่ะ เดี๋ยวพาดูเต็มๆไอชา หล่อจัดนะครับนี่เปิดเหม่งได้ด้วยอ่ะ ไปดู คันต่อไปดีกว่า อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปดูข้างหลังแล้วก็เดี๋ยวจะรู้เองนะนี่ ล้อนะครับ น่าจะตรงยุคตรงสมัยเลยนะ สำหรับคันนี้นะ นี่ มีที่ปัดน้ำฝนข้างหลังเลยนะ Carrera 4S อันนี้โฉมน่าจะเป็นโฉม 997 ใช่ไหมไฟแบบนี้นี่ เริ่มเรียนรู้นะครับเริ่มเรียนรู้นะ นี่แต่ว่า เพิ่มตังนะครับเพิ่มตังนะสำหรับ ตัวปัดน้ำฝนนะ มีทาก้ามาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกนะ นี่ ทาก้าเหลืองเหมือนกันนะ น่าจะ อ้าวไม่ใช่ทาก้าพูดผิด เป็น Carrera เปิดเหม่งได้นะ เมื่อกี้พูดผิดนะครับ ขอโทษทีนะครับแต่ว่าสีเหมือนกันเลยนะ เปิดเหม่งหล่อๆให้เหมือนกันนี่ เบาะข้างใน น่าจะนุ่มนั่งสบายนะแล้วก็นี่สำหรับภายในนะ โอ้โหอุ้ย นี่ 911 ทาก้า สีอย่างสวยนะครับอยู่ตรงนู้นอ่ะโอ้โห มากันรัวนะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะครับเรามาดูอันนี้ก่อน เรามาดูอันนี้ก่อน นี่ โอ้ โหแล้วนี่ครับดงรถ โหสวยอะ สวยมากอะ ไม่คิดว่าชีวิตนี้นะครับจะ ได้มาเดินดูอะไรแบบนี้นะถือว่าแบบ โอ้โห สวยมาก